สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาพร้อมกับอากาศ ดีมากเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาสำรวจแปลงข้าวอีกวันหนึ่งค่ะ เมื่อวานไม่ได้มานะคะ น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ ข้าวกำลังชะเง้อแล้วนะคะ ตอนนี้ข้าว ถอดรวงเสร็จหมดแล้ว กำลัง มีน้ำนมมาค่ะใส่น้ำนมข้าวนะคะ ก็ น้ำก็ อยู่พอสมควร ก็เริ่ม ชะเง้อคอขึ้นแล้วอะค่ะ ก็โอเคเนาะถือว่าไม่ ไม่มีอะไรเสียหาย แต่ปัญหาคือน้ำในท่อ ในร่องเยอะมากเมื่อวานก่อน จะต้องเอาออกแล้วอะค่ะ เดี๋ยวน้ำข้างบนมาอีก ปัญหาคือน้ำข้างบนเขาก็ต้องระบายเนาะเราทำนา เราก็ต้องรู้สถานการณ์ ของเราไม่ต้องการน้ำ เราก็ต้องปล่อยลง คนอื่นปล่อยลง เราก็ปล่อยต่อปัญหาก็ไม่เกิด มาดูแปลงข้าว ของเพื่อน ข้างๆที่เราเขาก็สุกแล้วเนาะ เนี่ยต้นข้าวอย่างเงี้ย ถือว่า ใกล้ได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะผลผลิต ใกล้ๆกันเนาะ ยังเขียวปือหลืออยู่เลย โอ้ยสาวขแม ใครเป็นสาวขแมมั่ง สาวขแมกลับมาทำนาปีแรก ตะกุกตะขัก แต่ผลผลิตที่ได้ ก็โอเคค่ะ คำนวณไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผลลัพธ์ออกมา สุดยอดเลยค่ะ เกินความ คาดหมาย ขอเดินก่อนนะคะ เพิ่งมาถึงค่ะ น้ำเยอะมากเลยค่ะ จะมีปัญญาเปิดไหมคะเนี่ย อืม สงสัยจะต้องหาคนเปิดน้ำให้หน่อยค่ะ เพราะว่าดิน หนักมาก เดี๋ยวค่อยกลับมานะคะ ขอสำรวจแปลงข้าว หน้าของจิตนี่ทำง่ายนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเขามา มีของหลวงเขามาลอกคลองให้ เสียที่นิดนึง แต่เราก็ได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำสาธารณะ แปลงของคนอื่นไม่มีนะคะ แปลงของเรามันติดถนน สะดวกมากเลยค่ะ ออกไปถึง ถนนเส้นนอก ขับรถมาได้ ขับมอเตอร์ไซค์มาได้ เดินทางสะดวกค่ะ ใครบอกว่าทำนา สมัยนี้ ลำบาก โอ้ ไม่อยากจะพูดค่ะ สมัยทำกับพ่อกับแม่ เอาข้าวมาให้เขา เดินกว่าจะถึงนานะคะ ก็ถุงเปียกหมดค่ะ ตอนนี้ห้าทีสิบนาที ก็ถึงนาแล้วค่ะ สำหรับบางคนที่นาไกลนะคะ ของจิตอ่ะ ประมาณกิโลก็ถึงแล้วค่ะ น้ำแห้งหมดแล้ว เปิดหน่อยเดียว เริ่ม เริ่มมีน้ำนมแล้วนะคะ ข้าว ก็ รู้สึกว่ามันจะ รวงไม่เป็นตามที่ต้องการเนาะ เพราะมันแห้งมาก อาจจะมีลมหายใจแรงๆนะคะ พอเดินรอบนาสิบเก้าไร่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ถือว่าเดินออกกำลังกายเนาะ อืม เอาแล้ว เปิดน้ำตรงนี้ก็แห้ง อืม แป๊บเดียวแห้งขอด ใส่รวงไม่ได้แล้ว หรือว่าใส่ได้อ้อยังมีน้ำอยู่ ก็นามันไม่เสมอเนาะ ก็ยังมีน้ำอยู่ นามันไม่เสมอกัน เปิดน้ำก็ลำบากนิดนึง ตรงที่เนิน ก็แห้ง ไม่ใช่ที่เนินก็ มีน้ำอยู่ ตอนนี้ ก็ เริ่มมีน้ำนมข้าวสุก เป็นบางต้นแล้วนะคะ ไวมากเลยค่ะ ก็ยังมีน้ำอยู่ค่ะ บางสิ่งบางอย่าง ก็ต้องเรียนรู้กันเนาะ สาวขแม มาทำนา ก็ถือว่าเกษียณตอนอายุห้าสิบเนาะ กลับมาอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็เรียนรู้ วิถีชีวิตของเรา ใหม่ค่ะ ก็เหมือนกันเริ่มต้นใหม่นะ ถึงเราจะเป็น คนที่เกิดที่นี่ แต่เราก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในเมือง สามสิบ กว่าปี มันก็ต้องปรับตัวค่ะ แต่อย่างน้อย ก็ขึ้นชื่อว่าปีนี้ไม่ต้องซื้อข้าวกินแล้ว ปกติก็จะซื้อข้าวกินนะคะ อยู่ในเมือง มีนา ให้พี่ก็ทำ แต่เราก็ไม่เคยได้กินข้าว เนาะ ก็ว่ากันไป เหตุผลของแต่ละคน กลับมาเราได้นาเราคืน ได้กลับมาทำนา เช้าขึ้นมาเราก็ยังได้ออกจากบ้าน มาดูท้องนาท้องไร่เรา แล้วตอนนี้นะคะ เรามาทำนา เราก็มีทางหน่วยราชการเอื้อ ไม่ว่าเมล็ดพันธุ์ข้าว ค่าเก็บเกี่ยว อะไรอีกหลายหลายอย่างที่เขาช่วยเหลือมา ซึ่งสมัยแต่ก่อน อย่าหวังค่ะ ลงแค่ไหน เราก็ต้องออกควักกระเป๋า อันนี้เหมือนเราสำรองจ่าย ถ้าเปรียบเสมือนเราเคยทำธุรกิจเนาะ เราจะรู้เลยว่าการสำรองจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคนช่วยสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็โอเค แต่ถ้าเราลงทุนของตัวเอง ไม่มีอะค่ะ จ่ายแล้วจ่ายเลย ทำธุรกิจนะคะ ไม่ ไม่สามเดือนหกเดือนค่ะ ปีหรือสองปี ยังไม่คืนทุนเลยนะคะ ถ้าทำธุรกิจใหญ่โต ค่ะ ก็ฝากหลายๆคนนะคะ ถ้าเราเดินตามรอยพ่อเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักกินรู้จักใช้ แต่ทุกคนก็จะมีเหตุการณ์เข้ามาในชีวิต อย่างเช่นจิตนะคะ เป็นลูกชาวนาชาวไร่ที่เขา ไปทำงานในเมืองเก็บตังค์ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเจอ หลายๆอาชีพที่เราได้สัมผัส แต่ก็เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ เจอทั้งคนดีคนไม่ดี มีทุกที่ค่ะ ไม่ ไม่ว่าที่ไหน มันอยู่ที่เราเลือกอะค่ะ เนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดตาม อ่า กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สาวขแมบ๊ายบายค่ะ